คูณเจ็ดคูณแปดแล้ววะคูณเก้าแล้ว คูณสิบแล้วเสียงผมจะพูดไม่ทันเลยแล้วคูณสิบเอ็ดมาครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมันต้องโดนแล้วนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมความลับคลีโอพัตรานะครับเกมค่าย พี จี นะครับทุกคน ไปลุยกันเลยครับผมขอขยับตัวหน่อยละกันรู้สึกว่าตัวอยู่ห่างไกลมากกันเลยครับเริ่มกันเลยอ่ะมาครับทุกคน bet ที่ห้าสิบนะครับมีอยู่ ผมมีอยู่หกหมื่นนะผม bet ที่ห้าสิบละกันนะฮะไปครับห้าสิบหมุน จ่าย J มาไหล J ต่อมี scatter หนึ่งตัวฮะคูณสามจ่ายมาร้อยห้าบาทนะ จ่าย J แล้วก็บวก scatter เหมือนเดิมจ่ายมาเก้าสิบ scatter มาโอเคยังพูดไม่ทันขาดคำมันหายไปแล้วนะ มาแล้วครับอือหือ นี่ก็จะมา เอ๊ะเคมาฮะ คูณสองจ่ายมาหนึ่งร้อย แต่ถ้าซื้อน่าจะคุ้มกว่านะครับแต่ผมไม่ซื้อนะ วันนี้เรามาปัญหาครับตัวแพงครับจ่ายมาสองร้อย จ่ายมาอีกหกสิบ จ่ายสิบมาอีกยี่สิบห้าสิบมาพร้อมกับวายไหลต่อที่คูณสาม จัดมาร้อยห้าบาท ห้าสิบหมุนจะหมดแล้วนะครับ scatter ยังไม่โผล่เลยตามมาอีกเก้าสิบ เหมือนจะ เหมือนจะมา เหมือนจะเฉยๆนะแต่ไม่มา มาหรือเปล่า โอเค หมดแล้วครับห้าสิบหมุนของเราครับมันยังไม่มาเลยนะ จัดไปอีกห้าสิบแต่ถ้ามาก็คุ้มๆนะครับเข้าโบนัสแต่ละทีนะเกมเนี้ยก็ต้องมาดูกันคุ้มจริงเปล่า เอาไหลเจ ได้แค่คูณสามเสียงผมหมดแล้วเป็นไรไม่รู้ยังไม่ได้กินน้ำต้องกินน้ำอุ่นหน่อยละกันเอ้ย ต้องกินน้ำอุ่นซะหน่อยละ หน่อยละกันอะไรล่ะ เอาสิบพร้อมกับ scatter มาอีกสองตัวมาหรือเปล่า ไม่มานะ Q มา Q มาอีกแล้วครับคูณสี่แล้วตอนนี้คูณห้าไปแล้ว Q เยอะมากวายมาอีก Q มาอีกไหมโอ้คูณเจ็ดไปแล้วคูณเจ็ดคูณแปดแล้ววะคูณเก้าแล้ว คูณสิบแล้วเสียงผมจะพูดไม่ทันเลยแล้วคูณสิบเอ็ดมาครับ Q มารัวๆจัดมาสองร้อยหกสิบคูณสิบเอ็ดไปครับจัดมาสองพันหกร้อยแปดสิบ กลับมาดิเออกำไรมาเลยว่ะ ลากเมื่อกี้ลากยาวเลยนะอุ้ยกางเขนแพงนะตัวเนี้ย อุ้ย scatter สองตัวแล้วนะ โอเคจ่ายมาหกร้อยฮะ Q มาอีกแล้วโอ้โหนึกว่าจะไหลเหมือนเดิมนะ Q แต่สิบมายี่ห้าแล้วก็มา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  มาทั้งตัวแพงทั้งตัวอะไรผสมกันอันนี้ครับกางเขนแปดตัวแล้ว scatter มาอีกหนึ่งจัดมาอีกสองร้อยเจ็ดสิบจ่ายไปที่คูณหกครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาทนะไหลข้างนอกก่อนละกันก่อนจะเข้าโบนัสอุ้ยปีกแพง ไม่ได้คูณเพิ่มนะฮะ หมดแล้ว จัดไปอีกห้าสิบหมุน ครบไปครบไปร้อยหมุนแล้วนะครับ scatter ยังไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เข้าโบนัสเลยนะ แต่ตอนนี้เราได้กำไรมาร้อยเอ้ย ตัวแพงตัวแพงความลับคลีโอพัตราตัวนี้แหละ โอ้โห จัดมาคูณสี่ครับสองร้อยได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะ เอ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ยกางเขนเขียวมาอีกแล้วครับ จัดมาอีกเท่าไหร่สามร้อยหกสิบ มาแล้ว ผมได้เล่นแล้ว อืม สวยครับ ผมได้เล่นแต่ผมก็จะเสี่ยงดวงนะ ชอบการเสี่ยงดวง การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกคน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ ดูผมก็พอแล้วครับ สวยครับ ผมนี่แหละจะเล่นให้ทุกคนดูเองจัดมาครับ อือหือ มาแล้วครับ scatter ของเรามาแล้วจะได้เช็คบิลเลยหรือเปล่าครับ ไม้นี้จัด K มา ไม่จ่ายด้วย J มา ไม่จ่ายอีกครั้งครับ ยังไม่ได้ตัวคูณเพิ่มเลยนะ เอา Y มาแล้วครับ ไม้กางเขนสีเขียวอย่างนี้ มาอีกรอบครับ บวกกับ K มาหนึ่งตัว K มาอีกแล้วสามตัวฮะ โอ้โห เอาแค่นี้ไปก่อนละกันจัดมาสองพันสี่โอ้นี้ bet ห้าสิบเองนะ ยังคุ้มอ่ะ ตอนนี้คูณสิบสามเลยนะฮะ อีกเจ็ด spin ของเรา โอ้ย ดวงตาแห่งคีโอพัสตา ดวงตาแห่งคีโอพัสตา ก็มาอยู่หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็มาดิเออเอาเคมาอีก เฮ้ย เอ๊ะ โอ้โห โอ้โหอย่าบอกจ่ายเท่านี้ ไม่เอา เอาไรเคไป คูณยี่สิบเอ็ดเลยโอ้ยก็ได้อยู่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ตอนนี้ได้มาห้าพันแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห หมดแล้วฮะ เอ๊ะได้มา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เข้าโบนัสไปเมื่อกี้ ลุยกันต่อฮะ สามสิบหมุน ก็มาดิ โอ้ย ได้ไหลซะหน่อย แต่เข้าโบนัสมือเข้าโบนัสไปเมื่อกี้ก็คุ้มอยู่ แต่ผมว่ามันได้น้อยนะ ปีกชมพูมา คูณสาม สามร้อยหกสิบ ตอนนี้เราได้กำไรประมาณ แปดพัน นะครับ ตอนนี้ เฮ้ย เราลงเรื่อยๆแล้ววะ ให้ลุ้นตลอดนะ ไม่ได้เสียวาตลอดเลยทุกคน จ่ายเก้ามา หกเก้า ตุ๊ดตุ๊ดเก้าสิบบาท ลิ้นพันกันซะงั้นนะ มาไหม โอ้มาได้เล่นอีกรอบนะทุกคน สวย อ่ะครับ ผมชอบผมชอบเสี่ยงอยู่แล้วครับ จะแตกหรือเปล่าโลกนี้ไหม แตกนะ เอ๊ะไปดีคูณสามอย่างนี้ก็สวยดีครับ อีกหนึ่งทีไปเลยครับ ไม่ โอเค โลภมากก็อย่างนี้แหละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับทุกคนเล่นไปแล้วก็ มันก็ได้อยู่ครับได้กำไรมา เจ็ดพัน กว่าบาทนะ รับเบ็ดห้าสิบบาทของเราก็คุ้มๆไปเลยครับเกมนี้ความลับคลีโอพัตรานะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องมันต้องโดนแล้วด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ